ข้าวเอ้ยรถมาแล้วเอ้า ข้าว รถมาลูก เนี่ยบอกรถมานอนกลางถนนเฉยเลย รถมาแล้วลูกรถมา ลุกไปรถมาแล้ว ไม่ตามเลยไม่ต้องออกหน้าเลยไปกินให้หมดข้าวนะ ไปกินข้าวให้หมดก่อน จะตามทำไมเนี่ย ไหวไหมข้าวเนี่ยตู้ยาไหวเปล่า ไปนอนลูกไปไปนอนไป กินยาไปแล้วเดี๋ยวก็หาย ไปนะไปนอนเฉยเลยบอกไอ้ข้าวไปนอนไอ้ดังนอนเฉย มาลูกมา แล้วรถเหยียบเอาเดินไปเดินมานะ เดี๋ยวรถมันจะเหยียบเอา รถมันจะชนตุ้ม ไปนอนเลยไปลูกไปกินยาแล้วไปนอนไป นอนนะ ไปนอนไปด่างมันนอนแล้วดูนะมันอิ่มแล้วจะกินข้าวเยอะๆไป ไปลูกไปกินข้าวเยอะๆไป กินยาเข้าไปแล้วสู้ไหวไหมเนาะ แม่ไปแล้วรถมารถมาเห็นไหม เห็นรถมาไหมนั่น เห็นรถมาไหม